มีเรื่องบางเรื่องในชีวิต ที่ฉันไม่เคยลืมนะคะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน มันก็ยังชัดเจนในความทรงจำของฉันเสมอ มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลยล่ะค่ะ ฉันมาถึงแล้วนะคะ แล้วคุณล่ะ
ผมกำลังจะไป อยู่ดีๆก็เป็นไข้ รู้สึกปวดหัว เลยต้องขอตัวกลับก่อน ขอโทษนะ ที่ทำให้เสียเวลา
ไม่เป็นไรค่ะ สุขภาพสำคัญกว่า พักผ่อนเยอะๆนะคะ ไว้หายแล้วค่อยเจอกันก็ได้ค่ะ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ภาพนั้น ที่คุณไม่ยอมขายให้ผม มันคงสำคัญกับคุณมากสินะ
ค่ะ ภาพนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันนะคะ
ส่วนหนึ่งของชีวิต
ค่ะ มีเรื่องบางเรื่องในชีวิต ที่ฉันไม่เคยลืมนะคะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน มันก็ยังชัดเจนในความทรงจำของฉันเสมอ มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลยล่ะค่ะ
ผมคิดว่า ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ น่าจะเป็นตอนนี้ ตอนที่คุณมีชื่อเสียง
ก็ใช่ค่ะ แต่ยังไงเรื่องนั้น ก็ยังชัดเจนในใจของฉันเสมอค่ะ เป็นบ้าอะไรเนี่ยนิดไปเล่าให้ลูกค้าเขาฟังหมดเลย ขอโทษนะคะ ที่ฉันพูดเพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้อะค่ะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ไว้หายแล้วอย่าลืมติดต่อฉันมาค่ะ
ถ้าหากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝันละเมอแล้วทำไมภาพเธอเป็นสิ่งเดียวที่ชัดเจนภาพที่กอดเธอหากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝันละเมอแล้วทำไมภาพเธอเป็นสิ่งเดียวที่ชัดเจนภาพที่กอดเธอซ้ำๆภาพที่จูบเธอย้ำๆทุกสิ่งที่ฉันทำจากหัวใจ เธอหากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝันจริงๆฉันจะยอมหลับไปโดยไม่ตื่นเพราะหัวใจบอกซ้ำ